ช่วงหน้าร้อนเป็นช่วงหนึ่งที่เกิดโรคผิวหนังหรือปัญหาผิวต่างๆได้บ่อยนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ร่างกายมักจะเกิดภาวะต่างๆที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคผิวหนัง ไม่ว่าจะเป็นการที่ร่างกายขับเหงื่อออกมามากขึ้น ร่างกายเกิดความอับชื้น หรือผิวหนังขับความมันออกมามากขึ้น ตัวอย่างโรคผิวหนังที่พบได้บ่อยในช่วงหน้าร้อน ได้แก่สิว โรคผิวหนังที่เกิดจากการอุดตันภายในรูขุมขนจากความมันส่วนเกิน เซลล์ผิวที่ตายแล้ว แบคทีเรีย และเส้นขน โดยช่วงหน้าร้อนจะเป็นช่วงที่มักพบการเกิดสิวได้บ่อย เนื่องจากในช่วงที่อากาศร้อนผิวหนังของเราจะผลิตน้ำมัน และขับเหงื่อออกมามากขึ้น ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงให้รูขุมขนเกิดการอุดตันจนเกิดเป็นสิว โดยเฉพาะคนที่ใช้ครีมกันแดด และผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่มีเนื้อครีมหนักหรือข้น โรคเชื้อราที่ผิวหนัง เป็นโรคผิวหนังอีกกลุ่มหนึ่งที่พบในช่วงหน้าร้อน เนื่องจากอุณหภูมิและความชื้นในอากาศเพิ่มสูงขึ้น โดยโรคเชื้อราที่ผิวหนังพบได้บ่อยคือโรคกลากและโรคเกลื้อน โรคกลากเกิดจากเชื้อราในกลุ่มเดอร์มาโทไฟต์ที่มีการเจริญเติบโตมากผิดปกติจากการที่มีความร้อนและความชื้นเป็นตัวกระตุ้น สามารถเกิดได้ในหลายตำแหน่งตามร่างกายค่ะ เช่น หนังศีรษะ ขาหนีบ เท้า ไปจนถึงเล็บมือเล็บเท้า และลักษณะอาการก็จะแตกต่างกันไปตามบริเวณที่พบอาการ เช่น ตามร่างกายหรือผิวหนังทั่วไป ลักษณะของผื่นจะมีรูปร่างคล้ายกับวงแหวน โดยมีอาการบวมและเป็นสะเก็ดบริเวณวงของกลาก โดยที่ผิวหนังตรงกลางจะเป็นสีปกติ และไม่มีอาการผิดปกติใดๆค่ะ หนังศีรษะ ช่วงแรกจะพบรอยตุ่มแผลเล็กๆคล้ายกับสิว จากนั้นก็จะเริ่มตกสะเก็ดและลอกออกมาเป็นแผ่น โดยอาจจะมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น ผมร่วงบริเวณที่เกิดแผล ปวดบริเวณหนังศีรษะ หรือหนังศีรษะบวมแดง ขาหนีบ จะพบรอยผื่นที่มีลักษณะสีออกแดง น้ำตาล หรือเทาร่วมกับอาการคัน โดยอาการคันจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นหลังจากออกกำลังกาย เท้า ช่วงแรกเราจะพบรอยผื่นที่บริเวณซอกนิ้วเท้า ลักษณะจะเป็นสะเก็ดแห้งค่ะ จากนั้นเนี่ยรอยผื่นก็จะเริ่มแพร่กระจายไปยังบริเวณฝ่าเท้าและส้นเท้า ส่งผลทำให้เกิดอาการอื่นๆตามมา เช่น คัน แสบร้อน มีแผลพุพอง ผิวหนังลอก และจะมีกลิ่นที่เหม็นผิดปกติด้วย เล็บมือและเล็บเท้า ผู้ป่วยจะพบว่าเล็บหนาขึ้น เล็บมีสีออกเหลืองหรือขาวผิดปกติ และจะเปราะหักง่าย โดยอาการอาจจะเกิดขึ้นเพียงเล็บเดียว หรือจะเป็นหลายเล็บก็ได้ โรคเกลื้อน เป็นโรคผิวหนังที่มีสาเหตุมาจากเชื้อรามาลาซีเซีย เจริญเติบโตมากเกินไป ผู้ป่วยจะพบรอยด่างตามผิวหนัง โดยเฉพาะที่บริเวณหลัง หน้าอก ลำคอ และแขนช่วงบน โดยรอยด่างจะมีสีอ่อน หรือสีที่เข้มกว่าผิวหนังบริเวณรอบข้าง อาการจะยิ่งเห็นเด่นชัดมากขึ้นเมื่อโดนแสงแดด ผดร้อน เกิดจากต่อมเหงื่อเกิดการอุดตันอยู่ภายใต้ผิวหนังทำให้เกิดการอักเสบและเกิดเป็นรอยผื่นที่จะมีลักษณะเป็นรอยตุ่มแดงคล้ายสิว หรือแผลพุพองขนาดเล็กเกาะรวมกันเป็นกระจุก ซึ่งบริเวณคอหน้าอกใต้ราวนม รอยพับข้อศอกและขาหนีบจะเป็นบริเวณที่พบรอยผื่นได้บ่อยค่ะ ผิวไหม้แดด เกิดจากการที่ผิวหนังได้รับรังสี UV เป็นระยะเวลานาน ส่งผลทำให้ผิวหนังเกิดอาการแดงร้อน ปวดบวม และมีแผลพุพอง ในกรณีที่รุนแรงอาจจะพบอาการปวดศีรษะ มีไข้คลื่นไส้ และอ่อนเพลียร่วมด้วย รังสี UV เป็นรังสีที่พบได้ทั้งในแหล่งธรรมชาติคือแสงแดด และแหล่งรังสี UV เทียม อย่างเตียงอบผิวแทน โดยอาการผิวไหม้แดดสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของผิวหนัง แม้แต่ผิวหนังใต้ร่มผ้า เนื่องจากรังสี UV สามารถทะลุเสื้อผ้าที่มีลักษณะโปร่งและบางได้ค่ะ นอกจากโรคผิวหนังที่กล่าวไปในข้างต้นแล้วนะคะ การได้รับแสงแดดโดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนที่อากาศร้อนจัด ก็ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคผิวหนังอื่นๆได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาริ้วรอย จุดด่างดำ ฝ้า รูขุมขนอักเสบ อาการแพ้แดด ไปจนถึงโรคมะเร็งผิวหนัง เพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองจากแสงแดดจึงถือเป็นสิ่งสำคัญ เบื้องต้นสามารถทำได้ตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ค่ะ หลีกเลี่ยงการเผชิญกับแสงแดดโดยเฉพาะในช่วง 10 โมงเช้าไปจนถึง 4 โมงเย็น ทาครีมกันแดดเสมอ โดยเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีค่า SPF ที่เหมาะสมกับการใช้งาน และควรทาก่อนออกแดดประมาณ 15-30 นาที เลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่ฉลากระบุว่าไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน และไม่มีส่วนประกอบของน้ำมัน เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดรูขุมขนอุดตัน ซึ่งถือเป็นสาเหตุที่อาจจะนำไปสู่ปัญหาสิวได้ เลือกเสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย และหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่รัดแน่นจนเกินไป สวมใส่อุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันร่างกายจากแสงแดดเสมอขณะออกนอกที่พักอาศัยในช่วงที่มีแดดแรง เช่น สวมหมวก สวมแว่นกันแดด หรืออาจเลือกสวมใส่เสื้อแขนยาว รักษาความสะอาดของร่างกายเสมอ อาบน้ำเป็นประจำ ไม่ปล่อยให้ผิวหนังเปียกชื้นเป็นเวลานาน และล้างมือบ่อยๆ โดยเฉพาะหลังจากที่เล่นกับสัตว์ เพื่อป้องกันการได้รับเชื้อราที่อาจปนเปื้อนมาได้ หลีกเลี่ยงการใส่เสื้อผ้าซ้ำ และควรจะตากเสื้อผ้าให้แห้งก่อนนำมาใส่อีกครั้งเสมอ หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ส่วนตัวร่วมกันกับผู้อื่นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว แปรงสีฟัน หมวก หวี และอุปกรณ์กีฬาต่างๆ สำหรับคนที่เลือกคลายร้อนด้วยการเปิดเครื่องปรับอากาศนอนอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราดังนี้ค่ะ การใช้เครื่องปรับอากาศตลอดเวลา มีโอกาสทำให้ภายในห้องอากาศถ่ายเทไม่สะดวก ยิ่งหากมีการปิดม่านกันแสงเข้าห้องด้วยแล้วล่ะก็อาจจะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อรา หรือไรฝุ่นตามพรมเช็ดเท้า ผ้าขนหนูที่นอน ผ้าห่ม หมอน ถ้าหากดูแลทำความสะอาดไม่ดีพอ หากปรับอากาศให้เย็นในทันที และแอร์ทำความเย็นอย่างรวดเร็ว หลอดเลือดในร่างกายอาจจะปรับตัวอย่างรวดเร็วเกินไป จนทำให้เกิดอาการปวดศีรษะได้ อากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศอาจทำให้ผิวหนังแห้ง จมูกแห้ง ตาแห้งได้ หากใครผิวแห้งมากๆ อาจจะเกิดอาการคันตามผิวหนังตามมาค่ะ ถ้าหากไม่ทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศให้ดี ก็อาจจะเป็นสาเหตุของโรคทางเดินหายใจต่างๆ รวมไปถึงภูมิต้านทานโรคลดลง จนนำไปสู่การเป็นหวัดภูมิแพ้ หรือไอเจ็บคอได้ง่าย เนื่องจากบริเวณเซลล์เยื่อบุโพรงจมูก คอ หลอดลมแห้งเกินไป ไม่มีเมือกที่คอยดักจับฝุ่น หรือเชื้อโรคต่างๆ จึงทำให้เรารับเชื้อโรคเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถป้องกันโรคต่างๆ ที่มาจากเครื่องปรับอากาศได้ดังนี้ค่ะ ลดการใช้เครื่องปรับอากาศลงบ้าง อาจจะใช้เฉพาะบางช่วงเวลา หรืออาจจะตั้งให้แอร์ตัดก่อนตื่นนอน 1 ชั่วโมง ถ้าเกิดวันไหนอากาศไม่ร้อนมากก็ลองใช้พัดลมธรรมดาแทนได้ อย่าปรับอากาศให้หนาวเย็นจนเกินไป อย่าปล่อยจมูก คอ หรือหลอดลมแห้งจนเกินไปค่ะ เราจะสังเกตได้จากการหายใจที่จะรู้สึกแห้งๆ แสบๆ อาจใช้วิธีการใส่ผ้าปิดปากบ้างเพื่อรักษาความชุ่มชื้นของจมูกและทางเดินหายใจ ดื่มน้ำให้มากๆ เพื่อให้ร่างกายของเราไม่ขาดน้ำ ถ้าหากผิวแห้งก็ให้ทาโลชั่น หรือครีมบำรุงผิวด้วย เปิดหน้าต่าง เปิดประตู เปิดม่านภายในห้องบ้าง ทำความสะอาดโดยการกวาดบ้านหรือดูดฝุ่นและถูบ้าน เพื่อกำจัดไรฝุ่นให้ได้มากที่สุด และไล่เอาความชื้นภายในห้องออกไปเพื่อป้องกันเชื้อรา รวมถึงอาจติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ ถ้าหากคุณมีปัญหาทางเดินหายใจมากจริงๆ เช่นมีโรคหอบหืดเป็นโรคประจำตัว หรือเป็นภูมิแพ้ เป็นหวัดคัดจมูกบ่อยๆ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ